ได้โจทย์มาละวันนี้จะทำยังไงให้มะปรางหวานน้อยลอยแก้วแบบอร่อย ถ้าตามสไตล์แอดมินก็จัดการหั่นเนื้อเลยค่ะ แล้วก็มาซาวเกลือนิดนึงแล้วก็ล้างออก ล้างออกแล้วเราก็ตั้งให้สะเด็ดน้ำอย่าไปบีบเขามากนะคะ เดี๋ยวเนื้อเขาจะช้ำหมด แล้วพอเราก็มาทำน้ำกันเลย ใส่น้ำไปในหม้อ ใส่ใบเตยลงไป เคี่ยวให้ใบเตยหอมก่อน แล้วพอหอมขึ้นนะคะ เราก็ตักทิ้ง แล้วเราก็ใส่น้ำตาล ใส่เกลือเล็กน้อย เมื่อได้ที่แล้วเราก็ใส่ตัวมะปรางหวานน้อยของเราลงไปเลย เคี่ยวไปแป๊บหนึ่งให้เขาเดือด บอกเลยว่าเมื่อเดือดปุ๊บทั่วเรายกขึ้นได้เลย อย่ารอนานนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นมะปรางกวน หลังจากนั้นเราก็มาหล่อความเย็นทำให้เขาเย็นเร็วที่สุด กวนก็กวนแป๊บเดียวนะคะ อย่ากวนนานแล้วก็ตั้งให้เขาเย็นเร็วที่สุด คราวนี้เราก็มาตักใส่ถ้วย เตรียมเข้าฟรีซกัน ตกแต่งด้วยดอกมะลิสักนิดนึง แค่นี้มะปรางอร่อยอร่อยลอยแก้วก็มาแล้วค่ะ